ไม่ซื้อแล้วขอบคุณเดินทางมาไกลขอตัวกลับก่อน
9,600 คน
เฮ้ยเอาดีๆคืออยากให้สนับสนุนใช่ปะพี่เก่ง10,000
จริงๆ
คนพี่เก่งมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆถ้า10,000
9,700 คนดู
คนหนูซื้อ2 บาทกว่า
อ่ะใครใส่ 9,800 แล้วใครอัดหน้าจอเลยนะคะอัดหน้าจอเลย
อันนี้เท่าไหร่อ่ะครับ
แฟนคลับอัดหน้าจอได้เลย
2 บาทสลึง
พี่บุ๋ม
แต่มันต้อง
9,900 คน10,000อย่าไปทัดอย่าเล่นกับระบบนะคะ 10,100 คน อย่าล้อเล่นกับระบบนะคะ
เสียตังค์แสน
10,300 คน ซื้อของเกินค่าตัวแล้วเนี่ย
คุณพี่คะ
14,400 คนดู
ลดได้เท่าไหร่ หยุดค่ะชวนคุยค่ะพี่เก่งลดได้เท่าไหร่คะมัน 15,000 จะ 14,000 จะ 15,000 แล้วค่ะ
ให้เหลือ123แล้วกันครับ
ลดได้นิดนึงนิดเดียวจริงๆ120,000ถ้วนได้ไหมคะ
ปัด 600ได้ไหม
ไหนขอดูหน่อย
ตัดได้ครับ
เอาปัด600พอหนูไม่ต่อเยอะไม่เป็นไร
อะไรอ่ะอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เดินทางมาไกลนะคะวันนี้ยังไงก็รบกวนจ้างยาวนิดนึงงานเนี้ย
1 2 3 600 อ๋อเหรอ 10,600 คนดู
ดูใจจริงขอ
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นๆนะคะช็อปจริง
รบกวนขอใส่เลยค่ะ
ได้ครับ
ลด เชิญชวนมาหน่อยของคนไทยเป็นยังไง
จ่ายก่อนแล้วค่อยใส่ เฮงเฮงปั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 งกำไรข้อมือเข้ามาเงินเข้าเงินไหล เงินไหลออก
10,900 คนดู11,000 คนดูค่ะ
อ้าวหมื่นจกอ่ะ
11,000 เพิ่มสิคุณแม่
อ๋อเหรอ ไม่หนูจ่ายก่อนพี่เอา
กสิกรครับ
ไม่แต่มันสวยจริงอ่ะขอดูหน่อยเขาบอกว่าสวยจริง
ไม่อย่าพูดในกล้องมันเป็นเลขไอ้นี่ค่ะ
ครับ
ทำไงอ่ะ
ผมเขียนให้ก็ได้ครับ
เออพี่เขียนตังหมดบัญชีแล้วพี่เก่ง
เอาของหนูรูดก่อนไหม
แก้มหมูเป็นลมก่อนได้ปะ
เฮ้ยแต่สวยมากโอ้โห
ถือว่าไปช้อปปิ้งมาเยอะอันนี้เป็นการออมเงิน
จริง
มาได้นะคะงานโอ๊ต หายใจไม่ออกอ่ะ ทำกาแฟเร็ว
11,500 คนดูค่ะ
มันลด
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะก็คือมีประกันเขาเรียกประกันเหรอไม่เคยซื้อทองอ่ะก็คือ
เดี๋ยวก็จะมีใบเสร็จให้
มีใบทุกอย่างให้ใช่ไหมใบการันตีเธอแวะ2
มีใบการันตีให้ใช่ครับ
ล้านหมดไปเกือบ200,000 130,000แล้วงงมาก เขาบอกว่าชอบซื้อจริงซื้อจริงไม่โกหกเพราะคนดูถึง 10,000 คนถือว่า support กัน
ขออนุญาตสแกนหน้าก่อนนะคะ
เขาบอกว่ากบใส่ขึ้นมาอันนี้รูดบัตรได้ปะไม่ได้ 11,700 คนดูตอนนี้เราอยู่ที่งาน OTOP To The Town นะคะเขาจัดเป็นครั้งที่2ของปีแล้วเนาะ
หน้ายิ้มแบบไม่เต็มใจอ่ะเนี่ยอุ้ยนักสแกนไม่ผ่านทำไงอะ
เขาจัดเป็นครั้งที่2ของปีแล้วนะคะก็รอบนี้นะคะจัดที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้น G นะคะโซนลาน M Space เนาะจัดวันนี้นะคะถึงวันที่ 24 มีนาคมนะคะระหว่างที่คุณ
สแกนสำเร็จค่ะ
แก้มบุ๋มโชว์สลีปนิดนึง
ขอบคุณครับ
ได้เหรอ?